มาเจ้า วันนี้เฮาจะมากิ๋นข้าวเจ๊ากั๋น วันนี้มีแอ๊บถั่วเน่าแหมละเจ้าเปื้อนๆ นี่ มี เอฟ ซี บอกว่าเอากิ๋นกับหอมแดงว่ะ กับพริกว่ะ พริกจี่ก็ลำ พริกสดก็ได้เน่อ มี เอฟ ซี บอกว่ากิ๋นกับสองอย่างนี่มันลำว่ะ วันนี้น้ำอ้อยจัดหื้อเลยเจ้านี่ แอ๊บถั่วเน่า ผ่อลอ ดู โอ้ นี่ อืม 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 ลำแต๊หอ อืม แอ๊บถั่วเน่ากับอันหอมแดงนี่ลำแต๊เจ้า ไหนกิ๋นกับพริกเลยเหรอ อืม เหมาะหอเข้ากั๋นได้ แล้วยังมีนี่แหมเนาะ แอ๊บอ่องออเจ้านี่ วันนี้บ่ได้แอ๊บคนเดียวเนี่ย วันนี้อันแม่แก้วไปซื้อลูกกาดมา อืม เหมาะ แอ๊บอ่องออสมุนไพร นี่พิเศษเจ้า แกงปลากดอันนี้นะ อืม ดู ไปปะใส่เปิ้นอัน ขายเป๋นจานว่ะ ลองจิ้มลอ อืม เหมาะไปเหมาะบ่อย โอ้ น้ำแกงฮ้อนๆ แซ่บๆ เจ้า อืม ลำขนาดเลย โอ้ เหมาะ นี่ ขอกุ้ยแอ๊บถั่วเน่ากำ อืม บ่น่าเจื้อเลยเนาะ เอฟ ซี บอกว่ากิ๋นกับหอมแดงมันลำ อุ้ย ลำแต๊ เหมาะขนาดเลย อืม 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 ขอพริกหน่อย โอ้ เปิ้งกับขนาดเจ้า ลำแต๊ ป้อแม่ปี้น้องลองเอาไปกิ๋นผ่อเน่อ อันนี้ เอฟ ซี บอกมาว่าลำว่ะ เหมาะแต๊ๆ มา มากิ๋นข้าวกั๋นเจ้า